อ่ะเห็นไหมนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมเห็นเต็มตาเลยครับ <laughs> ใจเย็นครับผมว่าลักษณะแต่งเนื้อแต่งตัวตอนแรกคาด
อะไรฮะอะไร อืม
มันเป็นชาวบ้าน <laughs> แต่ตอนนี้
อืม
ให้ศีลให้พรเลยครับพี่
ครับเจริญเจริญขอบใจนะ คิดถึงกูก็มาหากูเด้อกูก็ไม่มีอะไรโว้ย
โอ้ แม่ใส่ตรงนี้
ทำไม มันเป็น
ถ้าบ้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าสู่ขวัญ
อ่า
พอปั๊บเนี่ยมาเนี่ยพอพี่ใส่ปั๊บเอาไปใส่ผมนะภาค
มันเป็นผ้าที่มีประโยชน์มากมาย
เหนือภาคเหนือ อ่าฮะ
นะฮะสารพัด
อ่า อ่าครับ
ผัดอาบน้ำ
อ่า
เช็ดเนื้อเช็ดตัวใช่ไหมปูนั่ง
เออ อืม นั่น
ปูนอน
ครับ
ม้วนม้วนหนุนหัว
เออ นานนะครับ
ใช่ไหมเช็ดเนื้อเช็ดตัว
โอ้สารพัดประโยชน์
สารพัดมีความทุกข์ผูกคอตาย
ว้าย
ได้อีก
ไม่เอาไม่อย่าทำนะครับ
อย่าทำสิ่งหลังอย่าทำแต่พาดบ่านี่
โอ้
อ่ะ
อ่ะ
ร้อนๆเอาคุมหน้าใช่ไหม
อ๋อได้อีกโอ้โห
คุมหน้าคุมตาได้อีก
โอ้โหพูดมาหลายสิ่งเลยสารพัดประโยชน์เลยนะครับขอดมหน่อยครับ
สารพัดประโยชน์ อืม
ซักบ้างเถอะครับ ซักบ้างนะครับ
โอ้โหเพิ่งจะเช็ดเหงื่อเมื่อกี้นี้
เหรอโอ
เออ้
เอ
อะไร
มันมีข่าวสาร
มีอะไรมีอะไร อืม
ทางด้านการเกษตรทั่วฟ้าเมืองไทยเราลืมซะไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันเป็นช่วงไหนนะพี่ออสเนี่ยเหรอพี่ออสฮะ
อัปเดตเกษตรนิว อ่ะ
แม่สมควรจะเป็นพิธีกรแทนผมนะ
ใช่ไหมเริ่มจะไม่ได้ก็เริ่มจะแน่นะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อัปเดตเกษตรนิว
อัปเดตเกษตรนิว
อัปเดตเกษตรนิวส์สนับสนุนโดย ยาหม่องเขียวตราโพดาว ครีมมาร์กหน้ารังนกสวีปบิวโก เครื่องดื่มคอมมานโด ช่วงวิกฤตราคายางพารา 3 กิโล 100 กลุ่มเกษตรกรเมืองนครศรีธรรมราชหันไปเลี้ยงจิ้งหรีดขายสร้างรายได้ เพื่อดำรงชีวิตให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในครัวเรือน นางชวีวรรณเจริญรูปอายุ 41 ปี เกษตรกรพื้นที่ตำบลโมกคราน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหนึ่งในเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพเลี้ยงจิ้งหรีดนับหมื่นตัว โดยทำการเลี้ยงจิ้งหรีดแบบครบวงจร เลี้ยง จับ ปรุง ขาย พร้อมทำการส่งขายแบบ Delivery สร้างรายได้เดือนละ 10,000 บาท จิ้งหรีดจะใช้บ่อซีเมนต์ทำการเพาะฟักในแต่ละบ่อจะแยกเป็นรุ่นๆ เพื่อให้สามารถจับขายได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ส่วนอาหารที่ใช้เลี้ยงจิ้งหรีดประกอบด้วยข้าวโพด ฟักทอง และพืชผักผลไม้อีกหลายชนิด ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณ 45 วันจึงจะจับขายได้ นางชวีวรรณเจริญรูปเกษตรกรผู้เลี้ยงจิ้งหรีดขายเป็นอาชีพเสริม ในช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำ เพราะการเลี้ยงจิ้งหรีดลงทุนน้อย แค่บ่อซีเมนต์ราคาไม่กี่ร้อยนำมาวางไว้ในที่ว่างข้างบ้าน จากนั้นซื้อไข่จิ้งหรีดราคาถาดละ 1,200 บาทที่เลี้ยงก่อนจะเพาะและขยายพันธุ์ออกไป ซึ่งในปัจจุบันได้เลี้ยงจำนวน 9 บ่อ ในแต่ละบ่อจะมีจิ้งหรีดประมาณ 5,000 ตัว ส่วนอาหารที่ใช้เลี้ยงจิ้งหรีดเช่นข้าวโพด บวบ ฟักทอง และผลไม้ต่างๆ สำหรับราคาจิ้งหรีดจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 300 บาท โดยเมื่อลูกค้าสั่งซื้อจะจับจิ้งหรีดตามจำนวนนำมาปรุงแบบสดๆ นำมาคลุกด้วยเครื่องปรุงรสเด็ดสูตรเฉพาะ จากนั้นจึงนำบรรจุถุงขายถุงละ 100 บาท ซึ่งจิ้งหรีด 1 กิโลกรัมบรรจุขายถุงละ 100 บาทได้ 7 ถุง ใน 1 กิโลกรัมจะได้รับเงิน 700 บาท ทำให้มีรายได้จากการเลี้ยงและปรุงจิ้งหรีดขาย โดยเฉลี่ยใน 45 วันจะมีรายได้บ่อละ 1,000 ถึง 1,200 บาท รวมแล้วไม่น้อยกว่า 10,000 บาท นับเป็นอาชีพเสริมรายได้ที่ขาดหายไปจากราคายางพาราที่ตกต่ำได้เป็นอย่างดีค่ะ อากาศที่หนาวเย็นลงในระยะนี้ส่งผลดีต่อเกษตรกรผู้ทำไร่ข่า แตกหน่อและโตเร็ว ขณะที่เกษตรกรผู้ปลูกต่างเร่งปรับพื้นที่ให้ข่าแตกหน่อง่ายขยายพันธุ์ให้ลงหัวใหญ่เร็ว แม้ว่าจะมีหนอนกอระบาดแต่ก็ส่งผลดีมากกว่าผลเสีย กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ตำบลวัดไซอำเภอเมืองและตำบลเขาดินอำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ต่างปรับพื้นที่นาข้าวหันมาปลูกไร่ข่าในแปลงนากันมากขึ้น เนื่องจากข่ามีราคาดี และมีพ่อค้ามารับซื้อถึงไร่ โดยไม่ต้องเสียเวลามานั่งขุดข่าเอง เมื่อข่าลงหัวโตพอเก็บขายได้ จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงในช่วงนี้ กลางคืนหนาวเย็น เช้ามืดจะมีน้ำค้าง อากาศเย็นนี้ส่งผลดีต่อการปลูกข่า ส่งผลให้ข่าแตกหน่อออกกอได้มากยิ่งขึ้น เกษตรกรผู้ปลูกต่างพากันขุดหน้าดินที่แน่นเพื่อให้เกิดดินร่วนซุย จะทำให้ข่าแตกหน่อแทงยอดได้ง่าย และเพื่อเป็นการใส่ปุ๋ยบำรุงในช่วงที่ดินมีความชื้น โดยอากาศที่เย็นและมีน้ำค้างลงจะส่งผลดีมากกว่าผลเสีย แต่ต้องคอยกำจัดศัตรูพืช ส่วนใหญ่จะเป็นหนอนกอลงมากัดกินกับยอดข่าที่แทงหน่อขึ้นมาตามพื้นดิน และการปลูกข่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพของเกษตรกรในหลายพื้นที่ ซึ่งมีอาหารไทยหลายอย่างที่จะต้องมีข่าเป็นส่วนประกอบ แสดงให้เห็นว่าตลาดข่ายังไม่ตัน ตราบใดที่มีข่าเป็นส่วนประกอบสำหรับข่าที่ปลูกจะเริ่มขุดขายเมื่อมีอายุตั้งแต่ 8 เดือน และจะทยอยขุดขายไปเรื่อยๆ จนถึงอายุ 2 ปี ช่วงที่เหมาะต่อการขุดข่าขาย และมีน้ำหนักดีได้กำไรมากที่สุด ควรขุดในช่วงอายุ 1 ปีถึง 1 ปีครึ่ง ใน 1 กอจะได้ข่าที่มีน้ำหนักเฉลี่ย 8-10 กิโลกรัม และมีสัดส่วนของข่าอ่อนประมาณ 70% และข่าแก่ประมาณ 30% ถ้าเกษตรกรขุดข่าเมื่ออายุตั้งแต่ปีครึ่งขึ้นไปจะมีสัดส่วนของข่าแก่มากกว่าข่าอ่อนตามลำดับ ในการขุดข่าขาย ดินจะต้องมีความชื้นจึงจะง่ายต่อการขุด หลังจากนั้นบรรจุข่าลงถุงพลาสติกใสน้ำหนัก 10 กิโลกรัมต่อถุง โดยเฉลี่ยราคารับซื้อข่าอ่อนจะเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 8 บาท และจะสูงขึ้นกิโลกรัมละ 15 บาทในช่วงเทศกาล สำหรับข่าแก่จะขายได้กิโลกรัมละ 3-5 บาท พื้นที่ที่มีการปลูกข่าจะกระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยพื้นที่ปลูกในเชิงพาณิชย์ ได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรา อ่างทอง เพชรบูรณ์ ราชบุรี อุบลราชธานี และนครสวรรค์เป็นต้นค่ะ